ทดสอบคุณภาพนะครับก่อนจัดส่งคุณสมประสงค์นนทบุรีนะครับสั่งมาทั้งหมด2ชิ้นเป็นงานอินดอร์นะครับทดสอบให้ก่อนจัดส่งครับํำคาดจิ๋วสีเหลืองนะครับรอบนะครับจะเพิ่มแรงส่งนะครับถ้าไม่ถึงเราเพิ่มข้อต่อลงหัวไหล่รัสวยงามต่อไป3ขาเล็กอินดอร์นะครับไซส์ใหญ่จะบินสโลว์กว้างขึ้นนิดนึงนะครับ สินค้าทั้งสองตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพลูกค้าอุ้นตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจะส่งให้อดีย่รลืมชมคลิปสอนคว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำมัดครับให้เหมือนเราจะโชคมวยนะครับกำมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมมลแงมาให้ติดหลังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนกว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบิดแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง ขมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับสบัดให้ขมุลรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วลมแลงจะเรียบกับนะครับอย่ากว้างออกตัวแนวนอนยแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ